ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ากดไลค์กันแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยครับ ผมไปดูกันเลย
Let the darkness take control.
เอาละนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำฉายาอีกแล้วนะครับ ซึ่งฉายาที่ผมจะสอนทำในวันนี้ก็คือฉายาอันนี้เลยนะครับ นี่ ฉายานี้นะครับ นี่ ฉายานี้ครับ สีออกชมพูแดงๆนะครับ สีออกแบบว่าชมพูออกแดงนิดนึงนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าฉายาอ่านว่าอะไรนะครับ ส่วนไอเนี่ยไอชื่อผมเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ ไอชื่อ KUY ของผมเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่ารหัสผมโดนแฮ็กนะครับ แล้วไอคนแฮ็กมันเปลี่ยนชื่อรหัสผมเป็นแบบเนี้ย และผมต้องรออาทิตย์หนึ่งนะครับกว่าจะเปลี่ยนได้ ทุกคนก็ไม่ต้องสนใจนะครับ นี่นะครับ ส่วนฉายามันจะอยู่อันดับที่ไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่นะครับ อยู่ที่121นะครับ121อันนี้เลย121ซึ่งเงื่อนไขในการได้ของมันอันก็คือนะครับ เราต้องมีฮาคิสีชมพูนะครับ ซึ่งเป็นระดับ Legendary นะครับ นี่สีชมพูนี้เลย นี่นะครับ ผมอ่านไม่ออกอะชื่ออะไรนะครับ นี่สีชมพูนี้ อันดับที่13นะครับ นี่ สีชมพูนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่สีชมพู ซึ่งราคาของมันต้องใช้เงินม่วงนะครับ 7,500นะครับ 7,500 fragment นะครับ ในการซื้อ เนี่ยครับ ถ้าเจอก็ชื่อก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ ชื่อตัวที่13เนี่ยครับ ชื่ออย่างนี้นะครับ นี่ผมขอใส่ฮาคิลุงของผมก่อนนะครับ ซึ่งฉายาอันนี้ก็เท่อยู่นะครับ เนี่ย ก็เท่อยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสีชมพูออกแบบว่าออกแดงๆนะครับ ซึ่งฉายาไอไม่ใช่สิครับ ซึ่งไอฮาคิสีชมพูเนี่ยผมหามานานมากเลยนะครับ แบบว่าคือผมมีเกือบทุกสีแล้วนะครับ คือแบบว่า คือผมมีทุกสีแล้วอะยกเว้นสีชมพูนะผมหามาตลอด คือผมหามา4 เดือนเลยนะครับ กว่าจะเจอ และคือผมไปเจอคนแบบว่าใจดีนะครับเขาโพสต์ขายแต่ผมไม่มีเงินนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาแจกนะครับเขาแจกลิงก์เซิร์ฟวีมานะครับเขาบอกว่า5คนแรกนะครับ นี่ แล้วผมก็มาทันนะครับ นี่ก็เลยได้ซื้อนะครับใส่ไอฮาคิสีชมพู โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สอนทำฉายาไอเนี่ยนะครับ สอนทำฉายาเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ